มาค่ะมาค่ะวันนี้มากันแล้วนะคะครัวใบเฟิร์น เดี๋ยววันนี้ว่าจะผัดเมนูด่วนๆจานเดียวนะคะวันนี้จะผัดซีอิ๊วเส้นหมี่นะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ มาค่ะเสร็จแล้วค่ะวัตถุดิบเราวันนี้นะคะอ่าจะผัดซีอิ๊วกันนะผัดซีอิ๊วเส้นหมี่นะคะอันนี้วัตถุดิบหลักก็คือเส้นหมี่นะคะที่เราแช่น้ำไปแล้วนะคะต้องแช่น้ำก่อนนะคะเส้นหมี่นะ อันนี้ก็มีไข่ค่ะมีไข่สองลูกนะ มีหมูนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือกระเทียมสับต้นหอมผักชีนะคะผักอันนี้ก็ของเฟิร์นคือผักกาดขาวเลยนะใครจะมีผักอะไรอยู่ในตู้เย็นก็ใส่ผักอะไรอะไรก็ได้ค่ะให้มีผักสกิป มีประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ มาค่ะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ลืมเปิดแก๊สแล้วค่ะ เปิดแก๊สก่อนนะ ดับแรกก็เปิดแก๊ส เปิดแก๊สแล้วใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันไม่ต้องมากนะคะ เราเจียวหัวเทียมก่อนผัดหัวเทียมให้หอมก่อนค่ะ เมนูผัดผัดขาดไม่ได้คือหัวเทียมค่ะ มันต้องมีหัวเทียมมันถึงจะหอม เดี๋ยวผัดหัวเทียมให้หอมก่อนค่ะ หัวเทียมเหลือม้อมเลย ใส่หมูเลยค่ะหมูหมู เสร็จแล้วใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปผัดเลย ผัดไข่ ค่ะ ไข่เริ่มสุกก็ใส่หมี่เส้นหมี่เลยค่ะ ใส่เส้นหมี่เส้นใส่น้ำสักนิดนะ ใส่เส้นต้องใส่น้ำสักนิดค่ะ พอมีน้ำน้อยๆเริ่มปรุงกันเลยค่ะใส่ซีอิ๊วดำนะคะมันต้องมีซีอิ๊วดำใช้ซีอิ๊วดำแบบหวานนะสักนิด รสดีค่ะตามชอบเลยนี่ น้ำตาลนะคะ ผัดเหลดซี่เอ็นก่อน ดำแรงก็ไม่น่ากินผัดพอให้แหลดซี่สวยๆค่ะ ถ้าซี่ยังไม่ได้ก็ซีอิ๊วดำลงไปตั้งอิดก่อน แต่เส้นเหลือมสีสวยแล้วค่ะใส่ผักเลยค่ะ ผักกาดข้าวในนี่เตี๋ยมีอยู่ในตู้เย็นก็ใส่ผักกาดข้าวค่ะ ผักอะไรก็ได้ค่ะที่เรามีอยู่ไม่ก็ที่เราชอบกินนะคะใส่ได้หมดเลย ผักนี่ค่ะใส่ลงไปตอนแรกก็หดหมดเลย ผักเหลือมสุกแล้วค่ะ เราใส่ต้นหอมผักชีเลยโรยต้นหอมผักชีไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะผัดเส้นหมี่เราเดี๋ยวเราไปใส่จานไปชิมกันเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากอยากกิน อาหารแบบด่วนๆทำแบบง่ายๆก็ผัดเส้นหมี่ค่ะของเรา นี่ นี่ค่ะผัดเส้นหมี่นะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะมาค่ะ เสร็จแล้วค่ะวันนี้อาหารจานด่วนของเราผัดเส้นหมี่นะคะทำง่ายๆจานด่วนน่ากินขนาดไหนดูเอาเองค่ะลองเอาไปทำดูได้นะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ มีความสุขเลยกับการได้กิน บอกแล้วค่ะทำเองกินเองยังไงก็อร่อย ร่อยทุกเมนูและของใบเฟิร์นนั้น ฝากติดตามช่องครัวใบเฟิร์นอะนะไปกันนะคะ ไปแล้วคลิปหน้าใบเฟิร์นจะทำอะไรอะไรกันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใบเฟิร์นบ้างนะคะไว้ไปเป็นกำลังใจให้ใบเฟิร์นในทำคลิปต่อๆไปกันแล้ว ลองเอาไปทำดูได้นะคะ เมนูง่ายๆเหมือนที่ใบเฟิร์นทำแต่ละเมนูก็ไม่มีวัตถุดิบอะไรเยอะเยอะแยะเลยค่ะ ครัวใบเฟิร์นค่ะทำง่ายๆกินง่ายๆ